สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงซีรีส์เกาหลีเรื่องหนึ่งที่แบบ ทั้งลุ้น ทั้งบีบหัวใจเลย A Bloody Lucky Day ค่ะ หรือชื่อไทยก็วันพลิกชะตา คือพล็อตมันเริ่มง่ายๆเลยนะคะ โอแท็กคนขับแท็กซี่ที่ ต้องการเงินด่วนๆ ไปให้ลูกสาวเรื่องเรียน
ครับ แล้วก็คิดว่าตัวเองโชคดีสุดๆ เลยวันนั้น
ใช่ค่ะ เจอผู้โดยสารให้เงินก้อนโตเลย ให้ไปส่งต่างเมืองไกล
แต่ผู้โดยสารคนนั้น กึมหยกซูนี่ไม่ใช่คนธรรมดา
ๆ ไม่ใช่เลยค่ะ โอแท็กไม่รู้เลยว่าคนขึ้นรถมาเนี่ยเป็นฆาตกรต่อเนื่อง แล้วเรื่องมันก็ยัง ไม่จบแค่นั้น
ครับ ยังมีอีกตัวละครหนึ่งฮวางซุนกิว คุณแม่ที่ลูกชายเพิ่งตาย
ใช่ค่ะ แล้วเธอก็สงสัยว่ายอกซูนี่แหละที่น่าจะเกี่ยวข้อง ก็เลยตามล่ายอกซูเหมือนกัน
อือหือ มันเลยกลายเป็นการเดินทางที่แบบ ไม่ใช่แค่ไปส่งผู้โดยสารธรรมดาแล้ว
ซับซ้อนมาก
มันบางมากๆเลยในการเดินทางครั้งเนี้ย
ใช่ค่ะ บรรยากาศในรถนี่คือแบบอึดอัดขึ้นเรื่อยๆเลย โอแท็กเริ่มรู้สึกแล้วว่ามันมีอะไรแปลก
จากคำพูดท่าทาง
ๆ โดยเฉพาะไอ้ฉากที่แบบเขาเอามีดกรีดมือตัวเองโชว์นั่นแหละค่ะ คือมันน่ากลัวมาก
ครับ คือฮยอกซนเนี่ยไม่ใช่แค่โหดนะ แต่เขาเป็นนักล่าที่สนุกกับการปั่นหัวเหยื่อ
อ๋อ ใช่ใช่
ใช่ไหมครับ การค่อยๆ เผยตัวตน การเล่าเรื่องโหดๆ หรือทำร้ายตัวเองแบบไม่รู้สึกรู้สาเนี่ย มันคือการโชว์ power แล้วก็ค่อยๆ กดดันให้โอแท็กกลัว สับสนจนแบบทำอะไรไม่ถูกเลย
แล้วก็ไม่ใช่แค่ขู่ด้วยนะ คือระหว่างทางหยอกซูก็ลงมือฆ่าคนจริง
อืม ใช่ครับ มีทั้งคนที่จุดพักรถ
ๆ แล้วก็คู่รักที่เข้ามาจะช่วยโอแท็กอีก
ครับ แล้วที่มันหนักสำหรับ โอแท็กคือไม่ใช่แค่เห็นเหตุการณ์นะ
ใช่ค่ะ
โดนบังคับให้ช่วยด้วย ช่วยกำจัดศพ โอ้โห กลายเป็นแบบถลำลึกไปเลย
หนีไม่ได้แล้วจริง
จุดนี้แหละครับ คือภาวะที่แบบ กลืนไม่เข้าคายไม่ออกเลยของ โอแท็กคือด้านหนึ่งก็กลัวตายสุดๆเลยนะ แต่อีกด้านก็ไอ้เรื่องเงินก้อนนั่นแหละ ที่มันอาจจะเปลี่ยนชีวิตครอบครัวเขาได้
ๆ อืม
มันบีบให้เขาต้องเลือก ซึ่งมันก็ดูเหมือนทางเลือกมันน้อยลงเรื่อยๆ ทำให้เขาต้องแบบเออเออออไปก่อน
แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นไงคะ ยังมีหักมุมอีก คือมันซับซ้อนกว่าแค่ฆาตกรกับคนขับแท็กซี่
ครับ
เพราะมีตัวละครอีกคนโผล่มา อีบยองมิน คนนี้คือแบบดูดีมาก โปรไฟล์ดี เป็นคนมีหน้ามีตา
แต่จริงๆแล้ว
แต่กลับเป็น คนที่อยู่เบื้องหลังเรื่องร้ายๆหลายอย่างเลย
ครับ รวมถึงเรื่องลูกชายของซุนกิวด้วย
ใช่ค่ะ แล้วที่ช็อกสุดคือเขาดันไปเกี่ยวกับการหายตัวไปของลูกสาวโอแท็กด้วยนี่สิ
โห ตัวละครนี้แหละครับ ที่ทำให้เรื่องมันแบบซับซ้อนขึ้นไปอีกชั้นเลย มันทำให้เห็นว่า ความชั่วร้ายเนี่ยมันไม่ได้มีหน้าตาแบบฮยอกซูเสมอไป
อ๋อ จริงด้วยค่ะ
มันอาจจะซ่อนอยู่ในคราบคนดีก็ได้ ใช้สมองใช้สถานะทางสังคมทำเรื่องเลวร้าย เป็นเหมือนคนชักใยอยู่หลังม่าน
น่ากลัวกว่าอีกนะแบบเนี้ย
ใช่ครับทำให้เราต้องกลับมามองตัวละครทุกตัวใหม่หมดเลย แรงจูงใจมันคืออะไรกันแน่
แล้วตอนเผชิญหน้าสุดท้ายนี่คือ เข้มข้นสุดๆ โอแท็กต้องสู้ยิบตาเลยเพื่อช่วยลูกสาว แต่ก็ต้องมารู้ความจริงที่มันโหดร้ายกับลูกสาวเขา
ครับ สุดท้ายบุยองมินก็ถูกจับนะ แต่ซุนกิวก็
ก็เสียชีวิตไปในเหตุการณ์นั้น เป็นตอนจบที่แบบ เศร้ามากสะเทือนใจจริง ๆ ค่ะ
ใช่ครับ โอแท็กรอดมาได้ก็จริงนะ แต่มันเป็นการรอดที่แบบแลกมาเยอะมาก ความสูญเสียมันหนักหนาจริงๆ
อืม
มันเหมือนตอกย้ำว่าบางทีการรอดชีวิตมันก็เจ็บปวดไม่แพ้กันเลย
พอเรื่องจบโอแท็กก็ติดคุกไปพักหนึ่ง พอออกมาเหมือนโชคชะตาเล่นตลกอีก
ครับ
ลอตเตอรี่ที่เขาซื้อไว้วันนั้นน่ะ ดันถูกรางวัลใหญ่
หู ถูกจริง ๆ ด้วย
ใช่ค่ะ แต่เหมือนมันก็เป็นเงินที่มาผิดเวลาแล้วอ่ะ มันเยียวยาแผลในใจไม่ได้เลย
ซึ่งก็นั่นแหละครับ พาเรากลับมาที่ชื่อเรื่องเลย A Bloody Lucky Day วันโชคดีเลือดสาด หรือวันพลิกชะตา คำถามสำคัญที่ซีรีส์ทิ้งไว้ให้เราคิดต่อก็คือ ตกลงแล้วเนี่ยมันเป็นโชคดีหรือโชคร้ายกันแน่สำหรับ โอแท็ก
อืม นั่นสิคะ
การถูกลอตเตอรี่เนี่ยมันทดแทนสิ่งที่เสียไปได้จริงหรือ หรือมันเป็นแค่ความตลกร้ายของโชคชะตา
คิดตามแล้วก็หนักใจเหมือนกันนะ
ครับ ซีรีส์อาจจะไม่ได้ให้คำตอบชัดๆ แต่ผมว่ามันกระตุ้นให้เราคิดเยอะเลยนะ เกี่ยวกับธรรมชาติของคนเรา เวลาที่ถูกบีบไปจนสุดทางจริงๆนะเส้นแบ่งของความดีความชั่ว หรือแม้แต่โชคลาภเนี่ย มันบางเบา แล้วก็คาดเดาอะไรได้ไม่ได้เลยจริง ๆ ครับ